วันนี้เรากินอาหารต้มยำปลาเก๋าน้ำใส150หอยนางรม1ชุด100ผัดผักรวมกุ้ง150ทอดมัน100ข้าว2ถุง520 บาทเราซื้ออาหารที่ครัวคุณน้อยนะคะ เราจะไปทานที่รีสอร์ทนะคะ นี่เลยว้าว โอเค ไปเจอกันที่รีสอร์ทค่ะ นี่อันนี้เป็นต้มยำปลาเก๋า น้ำข้นหรือน้ำใสอ่ะ
น้ำใส
อันนี้น้ำใสนะทุกคน นี่เลย เดี๋ยวเราตักเนื้อโชว์หน่อยสิ ตักเนื้อโชว์หน่อยสิ ปลาเก๋าปลาเก๋าเก๋าเปล่าเมีย แต่เนื้อขาวๆเนื้อขาวๆอุ้ยเนื้อขาวๆน่ากิน เดี๋ยวเราไปดูเมนูต่อไปนะ นี่หัวมันทุกคน หัวปลาเก๋านี่เป็นเมนูผัดผักรวมมิตร ใส่กุ้ง ไหนโชว์กุ้งหน่อย โอเค นี่ผัดผักรวมมิตรใส่กุ้งนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูทอดมันนะคะอุ้ยทอดมันอะไรอ่ะลืม
มันปลา
ทอดมันปลากรายนี่เองนะคะ ตัวนี้ น่ากินมากเลยนะคะ มาคู่กับน้ำจิ้มนะคะ เดี๋ยวเราไปดูน้ำจิ้มกัน น่ากินมากเลยอันเนี้ย ดูน้ำจิ้มนะคะ เมนูนี้คือ หอยนางรมสดนะคะ นี่เลยค่ะทุกคน มาพร้อมกับเครื่องเคียงนะคะ มีกระถิน นี่มีกระถินนะคะ แล้วก็ มี
หอมเจียว
หอมเจียว แล้วก็
น้ำพริกเผา
น้ำพริกเผานะคะ แล้วก็ อะไรนะ
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มซีฟู้ด เดี๋ยวเราไปดูน้ำจิ้มซีฟู้ดกันนะคะ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย โอเคค่ะ ถึงเวลาอร่อยแล้วนะคะ ทุกคนขอตัว กินข้าวก่อนนะคะ ตอนนี้น้องมีอากำลังทำเสียงคำรามอยู่ใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวไปดูหน้ามีอากันนะคะ นี่นะคะมีอา คือไม่อยากให้เข้า แก๊งด้วยอ่ะมีอาต้องอยู่ข้างนอก เป็นหมาจ๋อยไง ดูเป็นหมาจ๋อยเลย นั่งอยู่บนโต๊ะ เพราะถ้าลงมาข้างล่างนี่มาป่วน นั่งมองหมามีกินข้าวนะคะ ทุกคน ถ้าเอาลงมานี่ มาป่วนวงข้าวแน่เลย โอเคค่ะ ทุกคนขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ ช่องเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย